สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ สาวเฉิ่มกับหลานๆ ละกะนายงูดำค่ะ มาแต่เฮ็ดงานเมื่อยๆ ค่ะ นี่ล่ะเข้าบ้านมาก็จนค่ำเด้อค่ะ สาวเฉิ่มเลยให้น้องสะใภ้เพิ่นสั่งอันนี้มาให้เนี่ย เพิ่นซื้อของมาให้สาวเฉิ่มเนี่ยค่ะ 700 กว่าบาทนะเธอน่ะ สวัสดีท่านผู้ชมหรือยังครับ
สวัสดีค่ะ
พุ่นน่ะ เพิ่นอยากเล่นน้ำ <laughs> มันฮ้อนเนาะ แต่ย่าจะเล่นไหม
เล่นค่ะ
เล่นค่ะ เอาหัวอะไรวะเนี่ย จะได้เล่นบ่นี่ <laughs> เห็นไหม เพราะมันมีเครื่องนี่ให้สูบพร้อมบ่เถอะ
ใช่ บางรุ่นก็จะไม่มีแถม บางรุ่นก็จะ
เขาเอาจักเมตรเนี่ย 3 เมตรเนาะ
3 เมตร 5.5 นี่แหละ
เหรอ อันนี้บ่ได้เป็นงานรีวิวเด้อค่ะพี่น้อง ต้องซื้อมาเล่นเด้อค่ะ ซื้อมาเล่นหลานๆ เพิ่นยามมื้อเว็นเพิ่นฮ้อน แล้วกะสาวเฉิ่มมาแต่การแต่งานน้ำของบ่มา จังซี่กะบ่อยากโดดน้ำสากะนี่ล่ะ ได้ปะล่ะ เออ บ่ปิดเครื่องอันนี้ก่อนเลย โอ้ มันได้ทีละสั้นเด้ติ โอ้ เร็วอยู่ ข่อยนึกว่าสิมาเป่าเอา ข่อยก็เลย <laughs> 3 เมตรพอดีกับห้องเฮือนเฮาเลยเนี่ยเธอ ต้องเอาโต๊ะออก อันเล่นอยู่ในนี่ อินชอนจะเล่นไหมครับ มาบอกท่านผู้ชมก่อนเร็ว เดินมาก่อน มาเร็ว อ่ะ มา อย่าไปยกอันนั้นมันขี้ตม เอาไว้ตรงนั้นแหละ อ่ะ มา อ่ะ พูดก่อน ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ อินชอนจะเล่นน้ำไหมครับ
เล่นอยู่
ร้อนไหม
รอตั้งแต่บ่ายๆ
เหรอ เพิ่งมาใช่ไหม
ใช่
พระโรมาสั่ง 700 กว่าบาทเนาะ ของหนูซื้ออะไร 1,500
ไม่ใช่ 700
เหรอ 700 เท่ากัน เออ 700 เท่ากัน ไม่ต้องซื้อแพงหรอก
อุ๊ย อันนี้อ่อนกว่า
มาพี่น้องถามมาเล่นน้ำเด้อบัดเนี่ยค่ะ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เขาจะพาเล่นน้ำกันมื้อนี้กับหลานๆ แล้วก็กับนายงูดำนี่ล่ะ มันฮ้อนหลาย
สีเขาสวยมากเลยสี
อ่ะ เข้าไปเลย เข้าไปได้แล้ว เร็วๆ
ไม่ล้างเท้าก่อนเหรอ ถ้าเอาน้ำลงไปมันเปื้อนนะ
เท้าน้องไม่เปื้อนเท่าไหร่หรอก เออ อยู่ในนั้นเลย
แม่เขา
อ้าว น้องเอาชุดมาเปลี่ยนไหมล่ะ
เอามา มีชุดนอนใส่ชุด
เออ คือได้ปะเนี่ย อินซอนกับชุดกับอันนั้นพอดีเข้ากัน
ป้อนดู
ความสุขของเด็กๆ ค่ะ เด็กๆ เพิ่นอยากได้
มันลึกเท่าไหร่ เธอลองนั่งลงดิ
โอ้ ลึกอยู่เด้อ
เธอลองนั่งลงดิอ่ะ
ลึกอยู่ เอา 3 เมตรพอค่ะ มันมีแบบอ่างใหญ่ๆ พร้อมพี่น้อง
อันนั้นแพง อันนั้นแพง
แพงอยู่ แต่ว่าป้าไม่ซื้อหรอก ป้ากลัวแบบเด็กเล่นแล้วมันจม กลัวมันจม เราไม่ต้องซื้อเราซื้อแค่นี้ก็พอละนี่โอ้ได้แล้วอ่างน้ำ3 เมตรค่ะความยาวด้วยค่ะความกว้างอาจจะเมตรหนึ่ง
ปิดอันนี้เพื่อกันแบบอันนั้น
โอเคโอ
ปิดแน่นหนาเลย
้ ติดแน่นหนาสิเพราะว่าเราเอาน้ำหนักน้ำลงเนาะไปเราไปจัดสถานที่ก่อนแล้วก็เอาน้ำเติม นี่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 
ฮ้อนหลายเนาะ
นี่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  นี่นี่นี่ ใจร้ายค่ะมันไม่ค่อยได้เล่น นี่ ที่บ้านยายได้เล่นไหม ดึงอุ้ยมึงดูมึงโซ่ก้นดึงก้นขึ้นก่อนดึงก้นขึ้นให้น้องเลย
ดึง
ใช่มันก็แล้วจริงๆมันได้แค่นี้
เออดึงขึ้นได้อยู่ เดี๋ยวน้องจะโชว์ก้นน่ะเห็นไหม
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้จะฉีดตานี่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  นี่โอ้ยทำไมพวกเธอเหมือนปลาตื่นน้ำ
อ้าวอยู่บ้านยายใช่ไหมเรากินอาหารมีคนต้องไปอาหารค่ะ
อย่าวิ่งไปเร็วมันจะตาย
มันจะเลื้อยเลย
ลงสามันเลย
เอานั่งรอนั่งรอ
นั่งเร็วไม่ฉีดละ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเซน้ำค่ะ
มีสาไปน้ำมาดิ
เซน้ำเขาจะเฮ็ดอีหยังว่าเป็นละอันนี้อย่างก็เขาเรียกนะ อุ้ยคืนมันต้องเฮ็ด
พอดีเอียงลงให้มันพอดีมันเปิดพอดีเลย เปิดพอดีไหลลงพุ่นเลย
เออ เล่นแล้วก็ปล่อยรถค่ะเพราะว่าน้ำเขาเปลี่ยนอยู่เรื่อยแล้วค่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเล่นน้ำมากัน
ผมมาเล่นน้ำแล้ว ว้า
เมื่อยมาเบิดมือน่ะ อิจฉาได้ไหนคุณดำไหนคุณดำไปเปลี่ยนส่งไป มืดนึงไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
มาเด้อพี่น้องมาเล่นน้ำค่ะคอนขอยก็ ประมาณอย่างตี ได้อ่างน้ำไหมมื้อนี้
เพิ่งมาใหม่ๆ
เพิ่งมาใหม่ๆเลยค่ะ มื้อหนาวฮ้อนเขามากินน้ำในนี่รถ
กินเขากินเขา
คุณจะเป็นยังไง
สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ
บอกให้ผู้ชมก่อน
สนุกค่ะ
ให้อินซอนพูดก่อน อินซอนมาบอกท่านผู้ชมก่อนเลยไม่งั้นป้าจะปิดน้ำละมาเลย ไปบอกท่านผู้ชมสิสนุกไหมครับ ผมสนุกครับ สนุกครับผมชอบน้ำมากเลยผมไม่หนาว แล้วผมไม่ไปโรงเรียน โรงเรียนว่าเปิดจะเกลือค่ะ ก็ได้ก็คือป.1โดยที่ไม่ได้เรียนหนังสือ
น้ำถ้าน้ำแรงมันเต็มใบนะ
น้ำก็แรงอยู่นะ
ใช่ จะเติมถึงก่อนจะเติมให้มันสุดๆแล้วว่าเติมเท่าไหร่
เออเติมสองก็ได้ ได้แล้ว จับแมวจะจับแมวน้ำตัวนี้ได้แล้วหยุด
อย่าดึงฉัน
มากหลายครับนี่
ฉันหนีแล้วฉันมาแล้ว
จับแมวน้ำตัวนี้ดีกว่าแมวตัวนี้มันลูกดี โอ้ยสาราเขาสิบ่หยุดหมดเลยเนี่ยอาบน้ำเขาได้บุเนี่ยนี่เลยแมวน้ำตัวนี้เลยตามแมวน้ำตามแมวน้ำนี่เลย จะกินแมวน้ำ
ขาฉันขาฉัน
โอ้ยแมวจ่อยเดี๋ยว
แมวตัวนี้มันจะเสียบป่ะ
แมวตัวนี้จ่อย
เอาป้อน
เออมาเล่นบ่ไปเปลี่ยนส่งกันไหม
ก็เลย
ป้อนน้ำมันเป็นแบบนี้เนี่ยน้ำมันไหล
เออน่ะมัน ศาลาเรามันต่ำด้านโน้น
มันก็ทางนี้จะเต็มก่อนทางนู้นจะ
โอเคใช่ตรงนี้มันก็เป็นแบบสระสองพักพอดีไงพักตื้นกับพักลึก โอ้แมวน้ำเมื่อยอะไรมาเนี่ยจะน้อยเล่นคักๆเลยหิวข้าวเลย หัวจะกินข้าวไปเมื่อไหร่ก็พอใจ
ตายเลยอ่ะตาย
แล้ว อ้าวอ้าว
ตายเลย
แมวมาแล้ว อ้าว แมวได้แล้ว
เปิดได้แค่
เอา ไปเธออย่าไปรวนกับเขานะ
ฉันจะจมน้ำตายแล้ว แล้วฉันจะเหมือน
บรรยากาศมันห่อนเนาะค่ะแต่หลังมันหนาวดอกมันหอกเล่นน้ำได้
ป้อนทำไมวันนั้นฉันเป็นแบบนี้แหละป้อน เมียลอยน้ำไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
วันนั้นฉันเป็นแบบนี้แหละอีฉันเดินแบบนี้แล้วก็สนุก
เออ
แบบนี้แหละอีฉันอ่ะ แล้วมันน้ำมาแล้ว
สนุกไหมครับ สนุกครับ
ป้อนถ้าเราไม่มีน้ำตา
มึงว่าจะหิวได้ปะเนี่ย
อึ้นแหละมันกวนมันกวน อันนี้
เออแบบแชมพูไม่พอดีนะเธอสระผมอยู่นี่เลย
โอ้ยภาษานี่
เอาอีหลีต่อพอดีสระผมเลย
โอ้ ตายเลยตาย
โอ้ตายตาย อันนี้มันอิงได้ปะล่ะเนี่ย
ได้
ได้ยืดป่ะ
ได้
โอ้ยน้ำหนักมันต้องไหลหมายถึงว่าเขายังเห็นว่าแกนคักป่ะเนี่ย หรือว่าต้องเอาแกนก็นี่
มันมีอะไรแก้ไหนมันหัว
ป้อนดูป้อนดูหนูพอดีเลยหนูไม่เลยหนูไม่
มาเด้อค่ะมาเล่นน้ำน้ำกันพี่น้องในหูดำเพิ่นก็อยากเล่นอยู่แม่แม่เธอ
ลิงก่อนเลย
อ้าวมาขี่อบอบแล้วมาขี่บ้านแล้ว
เอาอุ้มไปแล้วอุ้มไปแล้ว
ฉันจะไปแล้ว
ไปไปดี
อบอบอบ
ฉันไปคณะไม่ไปที่บ้านก่อน
จับเราไปตามมาฆ่าศึกกันเถอะตามฆ่าศึกกันเถอะ โอ้หางมีมุดเลยตอนนี้เป๋ทางนี้มันจะลึกแล้วเนี่ย
ใช่ทางนี้จะเหลือ
อ้าปากแล้วหิวเหยื่อแล้ว หิวเหยื่อแล้วหิวเหยื่อแล้วเนี่ย
โอ้โหมาละโอ้นั่นมาละก็จะหิวเอ้า
เดี๋ยวป้อนอาหารแล้ว หิวเหยื่อ
กินข้าวมันจะแซ่บไปเด้อเด้อ อะไรน่ะ
โอ้ยอย่าลงอ่างอย่าลงอ่าง กินอยู่ข้างบนตรงนี้
กินเสร็จแล้วเราก็ปล่อยทิ้งละ
ซิมก้อนอันดับแรกซิม
เอ้าก็กินบังนึงไม่ได้กินเพิ่นมา
คนว่าแม่นไก่
เออที่ยังล่ะ
เรียกย่ามาเล่นน้ำด้วยหน่อยพี่
ของเพื่อนบอก
มาเล่นน้ำแล้ว ย่ามาเล่นน้ำแล้ว ย่ามาเล่นน้ำแล้ว
ต่อไปพวกเขาต้องไปซื้อสูตรบ่ายหน้ากูได้เลย สูตรบ่าย ไอ้สูตร
อ๋อคนมีคนป้อนว่าดิ
อืมหนังอ่ะ
ชีด
อืมเอาอ่ะอ่ะนะ
ฮะ เอาถือมาหักเอง
อืม อืม
พุ่นแหละพุ่นแหละพุ่นแหละ
ที่ทอดเนี่ย เป๊ะเต็มมือเขาเราคนจำได้
ฮะ
น้ำเต็มว่าเอามือแกงก่อนเอามือแกง วายตีมาแล้ว ของเราสอบร้อยน้ำเนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาฟังภาษาไทยก่อน ซ่อมว่ายน้ำที่บอกเพิ่นซ่อมว่ายน้ำ เพิ่นจะได้ยินว่าเออเขาว่าร้อยน้ำเพิ่นสิว่าผีหลอกน้ำด้วย เอามานี่ก่อนอ่ะหนูน่ะซ้อมว่ายน้ำเร็วๆซ้อมว่ายน้ำ
เอาลองดิเรียนมาน่ะ
ว่ายน้ำนี่
เอาเรียนมาลองดิ
เอออย่างนั้นแหละ
เออเรียนมือ เอาลอง
ดูพี่เฟย์ไม่ใช่หลอกน้ำไม่ใช่ผีหลอกนะมาดูก่อน เออ ดูพี่เฟย์ก่อน
ที่ล่ะ
ไป เห็นไหมทำแบบพี่เฟย์ทำแบบพี่เฟย์
โอ้โหเสียงคิวเลยชนะเลย
ดูอ่ะทำแบบพี่เฟย์ดูพี่เฟย์เป็นตัวอย่างก่อนนะถอยมาอยู่นิ่งๆก่อน ถอยมาอย่าไป เอา
พ่อจะให้ว่าดูไหมสิว่าไม่ยอมดู
มาดูพี่เฟย์ลอยน้ำ มาดูพี่เฟย์ว่ายน้ำมาดูทำอย่างนี้นะเออนี่ดูเออเห็นไหม โอเค
โอเคเอาลอง
ไปลองเลยปะเนี่ย
เอาเลยลอง
ไปลองไปอยู่มุมนั้น อยู่มุมนั้นเออมา
เอาเร็ว
มุดมาเลย
เออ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 โอ้ฟูดีเว้ยเออ
เก่งมากเลยได้ดาวด้วย
ไปไหน ลูกกลับมาแล้ว เพี่ยปวดฉี่เพี่ยปวดฉี่
โอ้เราไหวน้ำเก่งเว้ยเอาไปใหม่เร็วไปใหม่อีกรอบนึงเร็ว
ตำนี่เด็กหน่อยฝรั่งคนร้อยน้ำมาดิ้นหัวตกอันได้ปีนึงจ้ะปีสองปีก็กลัวน่ะ
อืม
เอออร่อยอร่อยเอามือทำอย่างนี้ด้วยเอามือทำอย่างนี้ด้วยเออ เอาขาตีขาตีอย่างนี้ขาตีนะเออไปเลย อ่ะขาตีขาตีนะก่อนเออตีสลับกันสิเออ โอ้ย
บอลดูหนู
ไม่ได้เลย
ความสุขของเด็กๆครับ
ความสุขของตาความ วันนี้นะค่ะพาพี่น้องไม่ได้มาเห็นอย่างนี้นะค่ะรู้ปะ
บอล บอล
ตอนอันมันเมื่อยหลายเนาะก็เล่นให้น้องสะใภ้มันตั้งนี่มาให้เนี่ย750 บาทค่ะเอามาไว้ให้ร้านนั่นดอกละกะเอามาไว้เพื่อเจ้าของน้ำฝังมือห้อนไหลกะสิเป้งน้ำสะอาดสะอาดไว้ละกะสิ บอกพ่อบอกแม่เป้งไว้หางสิหลังหรือว่าเขาเป้งไว้ละกะหมาตั้งแต่หาน้ำหมอกน้ำใหม่ห้อนไหลน้ำของมาเขาก็เล่นน้ำสะอาดเนาะค่ะอันนี้เขาไม่ได้ใดน้ำสะอาดเด้อค่ะเขาเอาน้ำมัน น้ำใส่ในครัวเรือนเขาเลยเอามาเล่นพี่น้องแต่ว่าเล่นแล้วเขาก็ปล่อยออกทุกเทือค่ะ รักษาเป็นกับเล่นแต่ในภายในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละเพิ่นมักค่ะ
บอลดูหนูไหมบอลให้ฉันดูใหม่สิให้
เพิ่นมัก หายังมาได้กันนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะลูกหลานอยากได้ยังก็อดซื้อให้บ่ได้ค่ะ นี่มาลูกหลานอยากได้อีหยังบ่เป็นแต่ลูกหลานดอกล่ะในงูดำสาวเสริมก็อยากได้บางเทื่อมันออนไลน์เขาก็อยากมุดจังซี่เอาเธอสิเล่นตอนใดไม่ว่าจะ
กำลังไป
เอ้ยเดี๋ยวได้กินก่อน
เล่นให้เธอเล่นน้ำกล้องเธอคือจังงันบ่เล่นมัน
สิเย็นได้กินก่อน
โอ้บ่ที่แรกก็ว่าจะลอยอยู่ เออ
แม่เอา
หานับได้ตียานับได้
โอเค
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า
พอแล้วน้ำหมดแล้วครับชัน
หกเจ็ด
น้ำหมดแล้วครับ
เจ็ดเลยเจ็ดเอง
เอาอย่างก็เป็นทั้งสั้น ตะกี้จะสมมุติน้ำนะพี่น้อง
น้ำหมดครับ
เอาอย่างก็เป็นทั้งสั้นสิ ป้ามุดน้ำได้เป็นนาทีกลัวๆ พวกนู้นในนี้7 วินึงวันเนี่ยพี่น้องมันเป็นอีหยัง หรือว่ามันไม่ได้แรงดันพอเด็กหรือว่าสู่มุดน้ำสางไม่ได้เด็กเนาะ เบิ้งบ่เป็นใต้ก็มันเหงาอะไรเนี่ยคือว่า3 เมตรพุ่น
3 เมตร
3 เมตรไง3 เมตรแค่นี้เอง3 เมตรจุดห้าไง
เหรอ อันนี้บ่รวมละตีเบิ้งป้าฮอดนี่ป้าก็เมตร60เมตร70เมตร70อันนี้อีก100 กว่าเซนพุ่นมัน100 กว่าอยู่นี่เหรอเนาะ3 เมตร
3 เมตร
นี่แหละเด้อค่ะนี่แหละพี่น้องสำหรับมื้อนี้กะมานั่งตรงนี้ก่อนเร็ว
แม่ไม่เอานั่นน่ะ
มาบอกท่านผู้ชมไม่ให้เล่นแค่นี้พอ
วันนี้ลองก่อนเฉย
วันนี้ลองก่อนเนาะค่ะมื้อนี้กะพาพี่น้องเนาะค่ะมาแช่น้ำแช่น้ำกับเขาคายว่าเขากับว่ามีสาว่ายน้ำเนาะหรือว่าแบบอ่างแช่อหย่างที่แบบหรูๆแต่ว่าเขาได้อ่างนี่มาเขากะสุดยอดแล้วพี่น้องในราคาก็สร้างมากเลยให้ล้านๆเล่นมือหนาวกะเอาแบบหาอีหยังก็หละน้ำหนอกน้ำนมฟองสบู่อีหยังสิ <laughs> เอากลับมาแซ่ได้หนีได้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สมีเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเร็ว มาอยู่สุดเลยก้มด้วยก้มด้วยก้มครับ
มาแล้ว